มาดูเหตุการณ์ที่มีวัยรุ่นในอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีก่อเหตุทำร้ายวัยรุ่นซึ่งเดินทางมาจากพื้นที่อื่นขณะที่กำลังมาร่วมงานบวชพี่ชายค่ะเหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนเบื้องต้นสาเหตุเกิดจากปัญหาเรื่องของการมองหน้ากันค่ะ หลักฐานสำคัญที่เจ้าหน้าที่ได้รับคือภาพจากกล้องวงจรปิดภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งบริเวณแยกพระพราชัยในตำบลเกาะพระพราอำเภอเมืองราชบุรีค่ะบันทึกภาพขณะที่นายอนุชาจินดาแก้วและนายนพดลประเสริฐศักดิ์ถูกรุมทำร้ายจนทำให้นายนพดลเสียชีวิตขณะนำตัวส่งโรงพยาบาล แฟนสาวของผู้ตายเล่าว่านายนพดลได้ไปรับมาจากวิทยาลัยเพื่อที่จะไปร่วมงานบวชพี่ชายค่ะแต่เมื่อมาถึงจุดที่เกิดเหตุมีวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์ตามเข้ามาในปั๊มน้ำมันก่อนที่จะใช้อาวุธมีดทำร้ายร่างกายผู้ตายส่วนเพื่อนของผู้ตายได้รับบาดเจ็บนะคะซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจทราบผู้ก่อเหตุแล้วพบว่าเป็นวัยรุ่นในตำบลเกาะพระพรากำลังเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ